ครับตัวจุดเด่นของ Breezy ก็มีทั้งบริบทที่แตกต่างจากยาทั่วไปหรือว่าสมุนไพรอื่นๆนะครับก็คือตัวผลิตภัณฑ์ของ Breezy เนี่ยที่มีองค์ประกอบของมะขามป้อมแล้วก็ตัวเกากี้แล้วก็สารสกัดจากราสเบอร์รี่เนี่ย เรา ดูแลผู้ป่วยเบาหวานที่ต้นตอของโรคการลดการอักเสบของเซลล์โดยการยับยั้งตัวโปรตีนที่ชื่อว่า ไอ แอล วัน และที่สำคัญเลยเพิ่มการตอบสนองของอินซูลินโดยที่ว่าตัวสารสำคัญเนี่ยมันไปกระตุ้นการทำงานของพีป้าแกมมาซึ่งพีป้าแกมมาเนี่ยมองแล้วก็เหมือนเป็น buddy ของอินซูลินเมื่อมีการทำงานของพีป้าแกมมาดี ตัวอินซูลินก็มีการทำงานที่ดี เมื่อเรายับยั้งตัวโปรตีน ไอ แอล วัน มันก็จะเปิดโอกาสให้ร่างกายซ่อมตัวเอง ซึ่งความพิเศษเลยแล้วเราก็ค่อนข้างตื่นเต้นกับเรื่องนี้มาก เมื่อผู้ป่วยหยุดใช้ Breezy สมมติว่ามีระดับน้ำตาลอยู่ในระดับที่พึงพอใจแล้วผู้ผู้ป่วยสามารถหยุดใช้ Breezy แล้วน้ำตาลไม่ขึ้น คำถามที่ถัดมาทำได้อย่างไร นั่นแสดงว่าตัวเบต้าเซลล์ที่เคยสูญหายไป มันกลับมา แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าผู้ป่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วกลับไปใช้ชีวิตที่แบบค่อนข้างดูแลสุขภาพมากขึ้นลดเบาหวานออกกำลังกาย ผู้ป่วยหลายท่านก็สามารถเลิกที่จะใช้ยาคุณหมอและก็เลิกที่จะใช้ Breezy ได้เลยนะครับ แต่เราก็มีคำแนะนำว่าด้วยการที่โรคของเบาหวานเป็นโรคของพันธุกรรมและก็มีการอักเสบที่ยาวนานอย่างต่อเนื่องเราแนะนำให้ผู้ป่วยทานวันละหนึ่งเม็ดต่อวันเพื่อดูแลประคับประคองไม่ให้อาการเดิมๆกลับมาอีก